เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของการ ประชุมรับรองแล้วก็ประกวด ผลิตภัณฑ์ OTOP นะครับโดยคณะกรรมการคณะทำงาน KBO ของจังหวัดพะเยานะครับ วันนี้คณะกรรมการทำงานหนักทำงานหนักมากๆนะครับ เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่ ได้รับการพัฒนาจากพี่น้องกลุ่ม OTOP เนี่ย มากทีเดียวนะครับ เกือบ 60 กว่ากลุ่มที่มาเข้าสู่กระบวนการในวันนี้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นที่ในมือผมนี้นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มกะลามะพร้าวนะครับของพ่อเทพคำใยนะครับ จากบ้านหมู่ที่ 4ตำบลนาปลังอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ เดิมพ่อก็จะ ทำแบบกระบวยเนาะพ่อเนาะเป็นกระบวยเป็นทัพพีเป็นแบบของโบราณที่เดิมๆที่เราเห็นกันอยู่นะฮะแต่ณวันนี้นะฮะหลังจากที่คณะกรรมการ KBO ของจังหวัดพะเยานะครับ ได้ลงไปให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้คำแนะนำส่งเสริม แล้วก็ฝึกอบรมตลอดระยะเวลา 5-6 เดือนที่ผ่านมานี้ครับก็ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ของพ่อเทพคำใหญ่ ได้มีการริเริ่มผลิตภัณฑ์ รูปแบบใหม่
ครับ
เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็สวยมากด้วยนะครับอันนี้เป็นรูปอะไรครับ
ครับ มันเป็นช้างเอราวัณนะครับ
ช้างเอราวัณ
ครับ
ถูกต้องตาต้องใจกับลูกค้าจริง ๆ นะครับ ก็นี่คือเป็นความโชคดีนะครับของพี่น้องOTOPของจังหวัดพะเยานะครับ ที่เราได้มีคณะกรรมการ KBO นะฮะซึ่งมาจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาคีต่างๆ ในการพัฒนานะครับ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจับมือกันเป็นหนึ่ง เพื่อลงไปช่วยเหลือสนับสนุนพี่น้องกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPของจังหวัดพะเยา จนได้มีการพัฒนาการผลิต พัฒนาการบรรจุภัณฑ์และก็พัฒนาการตลาด ขอขอบคุณ KBO พะเยาครับ สวัสดีครับ